สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากิน
หลนปลาร้าปลาดุกครับผม
วันนี้มีหลนปลาร้าปลาดุกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีปลาดุกย่างด้วยนะ กินย่าง
ผมขอกินหัวเลยแล้วกันพี่เกม
กินหัวเลย
มักปะครับผู้บ่าวดูดหัวปลาดุก
<laughs> เอาเลย มันเปล่า
อุ้ยอร่อยอ่ะมัน
มันนี่ต้องกัดพริกโชว์เลยอย่างเงี้ย
แล้วแก้มมันเนี่ยพี่เกมแก้มมันอร่อยมากเลย
น้อง พริก ไม่เห็นหรอก
เอาเลย รับมาให้
มาคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันนะผม ข้าวหลนใส่กระชายด้วยนะ
หอมดิ อร่อยอ่ะ
<laughs> อันนี้เขาว่าเมนูบ้านๆไหม
บ้านๆพี่เกม
บ้านไหม
ใช่
บ้านเหรอ
บ้าน ระวังก้างนะพี่เกม ระวังก้าง
บอกตัวเองเถอะ นี่จิ้มน้ำปลาก็ได้ น้ำปลาผมใส่อันนี้ด้วยนะหั่นกระเทียมใส่มานะครับเพื่อนนี่
ใส่พริกกับกระเทียมมาเนาะ แบบย่างเนื้อจะหวานกว่าพี่เกมแต่แบบนี้จะมันกว่า
เอาย่างก่อนเออย่างอันนี้ย่างนี่
ก็นี่ไง
ย่าง วางไว้ข้างบนตัวนึง
วันนี้พี่เกมแปลกๆนะ ดูแบบยังไงไม่รู้นะ ของอร่อย นี่คุณผู้ชม
เยอะถึงคนนี้
เหมือนต้มแซ่บเลยอ่ะ เหมือนต้มแซ่บเลย
เขาปรุงมาแบบเหมือนต้มแซ่บเลยอ่ะ แต่หล่นปลาร้านะแต่ปรุงเหมือนต้มแซ่บ
แต่แบบกลิ่น มันได้กลิ่นปลาร้ามากกว่า
เผ็ด เผ็ดอะไรเงี้ยมีครบรสเลยอ่ะ
นี่ไออะไรนะ
หืม
เนี่ย
ไข่ใช้
ไม่ใช่ มันเหมือนกินน้ำยาขนมเส้นเลยกินกระชายอ่ะ
นึกถึงน้ำยาขนมจีน
ผมกินคำใหญ่ไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ก้างปลา
ข้างปลาดุก มันไม่คมเหมือนปลาเนี่ย บีบมะนาวใส่ไปต้มแซ่บพอดีเลย
ใช่เป็นต้มแซ่บที่หอมปลาร้ามาก
<laughs> ใช่
โอ้ เนื้อไอ้ หนังอร่อยมาก
ปลามัน
หนังมัน ใช่
ไม่ต้องกลับคุณผู้ชมจัดเลยครับผม ฝั่งเดียว
ข้าวหน้าปลาดุก
หน่อยมัน
นะผมขอลองสักเม็ดก็ได้ หวาน
พริกอะไรหวาน
หวานพริกสุกแล้วไงมันเลยหวาน
อันนี้เอา พุทธเพชร อันนี้ เอาเลยเอา จัดเลย
น้ำเจ๊ะ โอ้ดูเนื้อมันเขาเรียกปลาดุกเหลืองนะไม่เค็ม เนาะ
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกอุย เนี่ยมีขิงไหมขา
ลาบปลาดุกก็อร่อยนะพี่ก็ชอบลาบปลาดุก แต่เอาแบบใส่น้ำพริกลาบแบบบ้านเรานะ แล้วก็ไม่ต้องใส่มะเขือผสมเอาแบบลาบปลาดุกล้วนๆเลย
น้ำปลาอะไรทำไมหวานน่ะ ใส่อะไรมาเนี่ย
น้ำปลายังมาหวาน
น้ำปลาอะไรเอาหวานน่ะไม่เหมือนน้ำปลารอบที่แล้วที่เอามาเลยน่ะเห็นไหม หวานน่ะไม่งั้นพี่เกมไม่จิ้มเยอะหรอก
น้ำปลาก็เค็มสิมันจะเอาในมาหวานแล้ว
ไม่เค็มมากมันออกหวานๆอ่ะ โอ้ยตัวนี้เหมาะครับไอ้
บ่มีไข่เลยบ่
เนื้ออย่างแน่นอ่ะ
มีไข่เลยอ่ะ เขาได้จะใส่ไข่มาได้
ตัวนี้แน่นสุด
ใครกินข้าวคำใหญ่ข้าวหมดแป๊บเดียวเนี่ย
มันก็ไม่ได้ใหญ่นะปกติ
กินยังเขาเนี่ยข้าวหมดแล้วอ่ะ
กินปลา
กินปลาเล่นก็บ่ได้จ้า
โอ้ยน้ำพริกน้ำปลาอร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวครึ่งกิโลแป๊บเดียวหมดเลยนะเนี่ย
ฟินมาก
เออเขา
ในแมททำไมเดี๋ยวเหรอ
บอกดึงมันอยู่ปืนถ่าย เออแล้วเขาชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ
ไม่บอกครับ
เห็นไหมคุณผู้ชม่
ไม อยากบอกชื่อเขา เดี๋ยวไปคุยกันหลังกล้องแล้วยังไง
โอเค
เดี๋ยวผมจำรู้
บอกปุ๊บผมก็ลืมปั๊บอะ ผมเป็นคนลืมชื่อลืมเรียก
ความจำสั้น <laughs> ล้ำไอ้
เอาข้าวเหนียวมาไป
เฮ้ยเรากินปลาหน้าเดียวหมดเลยอ่ะ ไม่ได้พลิกกินทีละตัวเลยฮะ
แล้วข้าวเหนียว ไปเอาข้าวเหนียวมา
เดี๋ยวผมก็ไม่อิ่มเหมือนกันอ่ะ
เอาข้าวเหนียวมาสักโลง
ให้กินทั้งหมดนะ
เอ้าเอาไว้ตอนไม่ค่ำไม่ขึ้นนี่กะ รู้แมงวันได้ บอกปัดแมงวันเลย
ล้ำอ่ะ
โซ่ๆนะ
จีนปลา
ข้าวเหนียวหมดแล้ว ค่อยไปหาข้าวเหนียวใหม่ บ้านไม่ได้หุงข้าวเหนียวครับคุณผู้ชม ก็เลยแบบ ซื้อมาวันละครึ่งโลครึ่งโลอย่างเงี้ย บางวันก็หมดบ้างไม่หมดบ้าง บางวันก็หิวจัดก็หมดแป๊บเดียวหมดไม่พออะไรเงี้ย
หมด แต่ส่วนมากจะหมดนะ
ก็กะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ บางวันผมไม่ค่อยหิวไม่กินน้อย บางวันผมหิวเยอะอะไรผมกินเยอะนิดนึง
แต่ผมหิวทุกวัน หมดทุกวัน เออ นั่นแหละ ไม่ต้องใช้แรงกัน
วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวของเราหมดแล้วไม่ทันอิ่มสักเท่าไหร่นะครับ ผมเดี๋ยวไปหาข้าวเหนียวมาใหม่ก่อนนะครับ
นี่ขนาดปลาหมดไปโขบถึงเยอะเลย
ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเราด้วยนะครับ และพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ